สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะช่องภูผาชาแนลนะครับนี่กับการเล่นเปตองนะครับ
เก้าใช่ไหมนี่
ของพี่ยังอัดไม่ได้เลย
ต่อร่วมกันร่วมกัน มันจะเกิน
เก้าแล้วใช่ไหม
จับแล้วบอก
เก้าคลิปเหรอ
เก้ากิน
เก้าคลิปของพี่ไม่สักคลิปเลย
มีมี
นะ
แดดมันร้อน
กระดาษรายชื่อ
โอ้โอ้โหย
อืมเป็นเปิดเพลงแบบดังๆให้หน่อยแบบ
นี่ครับ
เอ่อ
นะ
อะไรนะ
นี่ครับเปตอง
โอ้เกมใส่
ยังใช้ไม่ได้เลยเครื่องนี้ร้อน
มันมันเป็นไอ้นั่น เออเอสเอสชิดกับเต๋อขยับหน่อยครับ พอดีมันติดแดงฮะ
ไอชิดอย่าซ่าเจ้าออกมาออกมาออกมา
ครับมันติดแดงฮะมันติดแดง
ทางนี้ระวังนะครับ ติดเขียวนะครับ
นี่นี่อันอันทางนี้ติดเขียวให้ระวังนะ
ติดเขียวนะครับทางนี้
ทางนี้เขียวทางนี้เขียว
อ่
สายเขียวฮะ
หน้าเขียว
า
ต่อสู้ใส่ส่ง
ตาเขียวตาเขียวเจ้าตาเขียวแล้วนะไอ้ใช่เนาะ
สายเขียวสายแดง ฮะอืม
จะโดนสีเขียวใส่ตาเขียวไอชิด
มามาคุณแม่จะฟุตบอลใส่กับไส้ส่ง
โอ้เขาโยนกันเขาโยน
อ่ะมาลายเลื่อนมาครับเลื่อนมา
ย่าชีป้าดาป้าไทยบ้าน
ฮะ
เลื่อนมาหนึ่ง
ลุงฟื้น มาแล้วมาหาขออยู่พี่จะยืนยิงแขวอยู่หัน
โอ้ยปาดโยนไหม
มาที่บ้านมีป่ะเจ้าอะ
ฝีมืออะ
ไปแล้ว ทีมเราไปแล้ว โอ้โห
โอ้ยปาดโถ่
พี่มาพี่
ดูการดูการเนี่ยเขาจะรู้น้ำหนักมือด้วย
โอ้ยเขามาเจอไอ้ตรงนี้
ติดมอนติดมอน
แม่พี
แต่จริงๆอะถ้าสนามเปตองจริงก็ต้องเอาเรียบ
ย่าชิ ลุงฟื้น
ใช่
สามแต้มครับ
ๆใช่ต้องสนามเรีย้บๆแล้วก็ก้อนหินอะไรก็
โอ โยนไหม ครับ
ฮะ
ปาด
เอ้ย
โอเค
เปตองเลยครับโยนแบบฝีมือมากเลย FC
เอ๊ะปวดเตะปิ๊บจังอะได้แชมป์อะ
<laughs>
เออ
ป๋านี่ครับ นี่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 ดูดูสองคนนี้นะครับ นี่นี่สองคนเนี่ยโยนฝีมือจริง ๆ เลย
โอ้ใกล้เรามากเลย
นะ
ป้าสมรอยู่ไหน
ฮะโอ้ใกล้เรามากใกล้เรามากนี่นี่
ป้าสมรด้วยนะ ป้าสมร
นี่นี่นี่ลูกอยู่นี่ FC นี่
ไปไหนเนาะพี่หมอนะ
เห็นปะ
โอ้ยอย่าเรียกคนแก่เด้โอ้โหเสียงแวบแวบเลย
กีฬาผู้สูง อู
อย่าอย่าอย่าเรียก
้
ได้กี่คนแล้วกระดาษมาเขียนหน่อย
คนแก่
นี่ครับ
มีห้าคนหรือยัง
ดูนะครับ โอ้ย
ต่อมาต่อมา
โอ้แจ๋วครับ
ให้ดูให้ดูกันให้ดูโยน มันต้องไปอยู่ตรงหัว FC แต่ว่าไปไม่ได้เอาดูกันนี่ก็แล้วกันนะใกล้ๆนี่ก็แล้วกันใครโยนมานะคะ FC
ต่อมา
โอ้
เพชรเราก็ต้องคอยเอานะ
ครับ
โทษสนามโยไม่ดีโทษสนาม
<laughs> ทำไมไม่
ถ้าเกิดสนามไม่ดีคนเล่นก็ต้องรู้จัก
โอ้ย
ต่อมาครับต่อมา
อย่างนี้ดูยังไงอ่ะ
ตอกตอกตอกเขาก็ใหญ่เลย
ก็ ลายยังนำอยู่แล้วเพราะว่าลายใกล้กว่า
ลูกกลมอ่ะเออ ลูก
อ๋อ
มันจะมีสองสีเนี่ยใช่นี่
กลมตอกลูกลายเข้าไปอีก
อ๋อแบบมี
สี
กลม
เส้นกับไม่มีเส้น
ใช่
มันเป็นลายกับไม่ลาย
อันไหนใกล้กว่า คนนั้นสีลายต้องตามอะไรเงี้ย
อืม
สมมติเนี่ย
โอ้อันนี้ไปตองใหม่เลยเนี่ย
แบบเนี้ย แมนแกะใหม่เลยเลื่อมๆเลย
เหรอ
ลายหนึ่งครับ ลายมาหนึ่งครับ ที่เหลือ
เอาเอามาดิ
ตีกันเลย
โอ้
ไม่น่าจะมีน่าจะมีเกมโยนโยนลูกน้อยหนาเนาะ
โอ้ยตีกันกินวะ
โอ้โหย
เกือบเกือบเกือบลูกหลานลูก
ฝีมือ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 
สองสองนะครับลายมาสองครับ
โอ้โหย
สองสองสอง
ลายสอง
น้องต่อเข้ามา เปลี่ยนกันดู
ยูทูบเบอร์ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้
โอ้ โอ้ย
สอง
นะคะป้านะคะ
โอ้เขาเอาลูกที่ใกล้ตรงกลางที่สุด
ป้าดา ป้าไทยบ้าน
จะนับแต้ม
สอง
ป้าสมร
หมดยังครับ สองสองแต้มครับลาย
แม่พี
โอ้ ดูอย่างนี้นี่เอง เอาลูกเอาเขา
ไอ้ที่ใกล้แก่นที่สุดอะ
ลูกอะเปตองมันจะมีแบบแบบมีลายกับแบบไม่มีลาย
เออเขาเรียกลูกลายวงกลม
แล้วทีมไหนที่โยนใกล้ไอ้ลูกตรงกลางที่สุดน่ะเขาจะนับเป็นแต้ม
เออ
รายชื่อต่อไปนี้
แกบอก
ผมโยนแต่ลูกผมผมเคยโยนแต่ลูกน้อยหนา
มาเคียบมันบ่
เออ
ลูกบักเขียบ
เออ
แซ่บอยู่บ่หวานบ่
อืม บอ
มันจืดบ่
โยนไกลโยนไกลมันโดดมันดอกหมอบหมด
ไม่แกล้งครับแอชัยไม่ได้เล่นจริงๆพี่เชื่อพี่เถอะ
อืมมันจืดเนาะ
ไม่เคยเล่น
เอ้าก็หาว่าแอชัยแกล้งพี่ยังเชื่อเลยแอชัยไม่เล่นจริง
ไม่ไม่เคยเล่นจริง ๆ ผมผมได้ยินเห็นแต่เขาว่าเล่นเปตองเปตองแต่แต่ไม่รู้ว่าเขา
ดูการเดินก็รู้แล้วว่าไม่ไม่เล่นกีฬา
เขาเล่นกัน ไม่รู้เขาโยนกันแบบไหนไง
นี่แหละส่วนมากผู้ชายไปเล่นเปตองพวกเมียก็เบื่อเบื่อผัวไปเล่นเปตองกันเนี่ยนะ
เออ เหรอ
เป็นสมาคม
เอามีผัวแล้วเหรอ
พูดถึงคนอื่น
อ๋อ
ปีต้องนี่มันจะมันตอนตบกัน
เหรอ
อืม แบบโยนใส่ลูกกันอะไรเงี้ย
อ๋อเขาไม่
ฟาดฟาดเงี้ย
งั้นเขาไม่จับปลาใส่กันอะไรเงี้ยนะ
ปลาก็ได้
เหรอ
อืม
ถ้าลูกใครกระเด็นคือตีเข้าตีคันที่นั่นออกใช่ไหม
อืมไอ้เย็นอะไรอะมัน
นี
โอ่้ย ตีคู่ตีสองลูกเลยอะ
จูงมาจูงมาจูงเองมาจูงมาจูงมา
โอ้ลูกนี้ไปสวยอะ โอ้ยนิดเบาไปนิดเนาะ
พี่มานั่งดูใครที่ไลฟ์สดอยู่ก็เตรียมรอนะจะเปิดเพลงแล้ว
โอ้โหลูกนี้สวยอะ
FC ป้าจะเปิดเพลงแล้วนะคะ
โอ้ย FC ดูน้องคนนี้
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่น้องตัวเล็กๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะลง
โยนเมื่อกี้เนี่ย
ลงแล้วก็จะขึ้นอีก ถ้ามันแดงก็ลบทิ้งทีหลัง
นี่นี่นี่ดูดูน้องคนเนี่ยเนี่ยนี่ตัวนี้ นี่ ตัวเล็กนะครับแต่ว่าโยนน้ำหนัก
หรือเปล่า power bank
นี่นี่คนนี้
นี่เหรอ
แอนแฟมิลี่เตรียมตัว
โอ้เขาจะตีเขาจะตีออก จะโยนตีออก
มารอย่าหนิงนะมองไม่เห็นก็ตามเลยเตรียมตัวสอง
โอ้ติดตรงนี้อีกละ เออ ตรงเนี้ยประจำเลย
โอ้โหนักกีฬาเรามาแล้วครับ
ปีหน้าปีหน้า
ชูมือหน่อย
โอ้โห สวยอะ โอ้ย
เอ้ไอ้ใช่ นักกีฬามาแล้วเสื้อแดง
เออ
แอนเบเบอรี่
โอ้ย นี่นี่นี่ดูดูนี่ดูดูน้องคนนี้ โอ้ย โอ้ย ตัวนิดเดียวแต่โยนโยนฝีมืออะ
ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่
เบอร์แปดเบอร์แปดนะครับ
เออ
ไอ้อันนี้อันนี้ไม่
เบอร์แปดอีกแล้วนะครับเบอร์แปด
ก็จะได้จะได้ปลอดภัย
สายเขียวสายเขียว
สายเขียวสายเดียวกับเราเลยสายแปดเหมือนกันแต่เราก็สายเขียว
มันก็เวลานั้นก็จะลบ
อื ม
ก็ขอบคุณ FC
โอ้โหยโอ้โห
ติดได้ครับ
แพ้แต่มาต้องเล่น
ฮะ
เอาไหมไหมเอาไหม
เอาใหม่ไหม ไกลไปป่ะ
หินกับมาเก็บไม้อะที่เอาลูกมะกรูด
ต้องโยนครับ ถ้าโยนไม่ได้เปลี่ยนคนโยน
เอาลูกมะกรูดมา
อ้าวเหรอ
มามาเป็นที่โยนอะ
ต้องโยนครับกติกาต้องโยนแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ก็เปลี่ยนฝั่งขึ้นเลย
หนูถนัดขวาแต่เวลาเล่นโยนถนัดซ้าย
โอ้
เมื่อก่อน
โอ้โหยตรงแหน่งนี้ด้วย FC เอ้ย
ไปบ้านไม่เสร็จแล้วเล่นมาเก็บอยู่พี่ชายหนูมาเอาไม้มาเก็บคว้างไปคนละทิศคนละทาง
ลูกนี้ใกล้มาก
เล่นหมากเก็บจนกลมหมดเลยนะคะ
อยู่ที่น้ำหนักมือของแต่ละทีมเลยนะ FC
น้องรอมบอกแอนเตรียม
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
นี่
หนูจะบอกแอนว่าไม่รู้ว่าหนูต้องเล่นอะไรบ้างนะคะ มีวอลเล่ถ้าก็เปตองหรือไงนี่แหละจะได้เรื่องไหมนะคะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับมาครับ ลายมา
พี่ธัญมัยพี่แตงพี่รุจิทุกคนนำมาให้กำลังใจแอดลอมนะ ไม่รู้จะไลน์ออกไลน์ให้ดูได้
โอ้สวย
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเปลี่ยน
ไหมนะคะ น้องใจแอนคุณจันทรานะคะแอดชัยกับสาว
เริ่มมา
ครับ
ลอม เจอกันไรนี้
โอ้โห ป้าโทใกล้มากเลย FC
คนบ่เคยเล่นนี่รุ่นคักเนาะ
โอ้ย
สำหรับนักกีฬา
ยังครับยังตีไม่ได้ตีมาแล้วครับ
วอลเลย์บอลหญิงนะครับ
มือตีมาแล้ว
เอ้
โอ้
ย
ดูปกติ
ย ลูกที่ลูกที่
ต่อครับต่อครับ
นะครับสารสีกับรักสุขภาพนะครับ
จะใกล้ต้องชิดกว่านี้อีกนะครับ ถึงจะชนะ
เตรียมตัวนะครับ เพื่อที่จะหาผู้ชนะนะครับเข้าไปชิงกับ
ต้องวางสกรูปั่นไซนิดนึงนะฮะ
เออไป
โอ้โห
กับประดม
หมดยังครับหมดยัง
นะ
กับประดมชนะเนาะ
เดี๋ยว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 
นะครับ หาผู้ชนะระหว่างนะครับ
มาครับลายไม้ลูกสุดท้ายครับ โอ
โอ้
สารสีนะครับกับ
้ย
เรื่องมาหนึ่ง
รักสุขภาพนะครับ เตรียมตัวนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ
อ่า
หาผู้ชนะไปชิงกับ
โอ้โหลอดช่องมาเลยอ่ะ
หนึ่ง
ดีนะไม่เอาสิงคโปร์มาด้วย
เราบอกแอดชัยเออทานดื่มน้ำบ้างป่ะเนี่ย
โอ้โหย
พี่รักแอดชัยทานน้ำบ้างเด้อ
อ้าว
พี่รักเขาเป็นห่วงให้ไปทานดื่มน้ำบ้าง
ฮะ พอครับ โอ้ยสามเลยอ่ะ
น้ำน้ำค่ะ
สามเลยอ่ะ
สร้างรายได้นะเบ๊ะลอม เอาอีนี่ยังไม่ได้สร้างเหรอ
โอ้ย
ชมกีฬาอื่นไว้ก่อนนะครับรอนักกีฬา
สามเลยอ่ะ นี่ครับ
แล้วอีเครื่องนี้ก็สร้างรายได้ไม่ได้
สารสีนะครับกำลังเดินทางมานะครับนะ
สามลูกนะครับ
สามเริ่มสาม
โอ้สามสวยงาม แม
ขอบคุณนะค่รับสำหรับคำแนะนำนะครับกับ
ฮะ
อ่าเกมกีฬานะครับ
โอ้ย ผมร้อนนะ FC เอ้ย
เดี๋ยวเราไปชมเปตองก่อน
หาแดดก่อนครับ มันล่มอยู่มุมนี้ครับ
เปตองนะครับ ผมก็ดูไม่ออกนะครับเปตองไม่รู้เขาแข่งกันยังไงครับลูกเล็กๆเดียวนะครับแย่งกันตีไม่รู้อะไรครับเนี่ย
นี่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  ลูกแรกครับ
โอ้นี่ดู
อ่าดูโคส่งให้ FC ดู
เออ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ใครใกล้กว่าที่สุด ทีมนั้นจะได้ชนะเลยพี่ได้แต้มเหรอ
ดูทีมโยนนะครับ
เหรอมันมีลูกลายกับไม่ลายนี่คือระหว่างทีมหนึ่งกับทีมสองป่ะ
ต่อครับต่อ
ค่ะ
ครับ
โอ้เขาเขาเขาเล่นกันยังไงอะพี่
โยนครับ
โยนบ่
ครับ
เอาเอาไม่เรียกทุ่มไปไง
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เอ่อ โยนมั้งครับ
เอาไม่เรียกโยนบ่ไม่ได้ทุ่มเนาะ
ครับโยนครับ
เอาทุ่มตรงนี้
ใช่ครับ
หายใกล้ลูกหายใกล้แก่นชนะ
ใครใกล้ใครใกล้แกนชนะ โอ้นี่ครับ นี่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 
ต่อครับต่อครับ
ฮะ
เขายึดไม้แล้วเหรอลุง
โอ้โหย
ยอด
เมื่อกี้บอกนักกีฬาทีมไหน
ตอนนี้
เข้ามาพิงไว้ลูกพิงไว้
ห้วยน้ำเที่ยงนะครับ เข้ามา
โอ้โห มีใกล้ลูกเดียวลูกเกี้ยงนะครับตอนเนี้ย
ต่อต่อต่อครับลายต่อมาครับลายต่อมา
โอ้โห โอ้โยนจนกว่าลูกลายจะเข้า
เอ้
โอ้โหข้ามอะ
ย ตีได้ตีเลยดิ
โอ้ตีแกนออก
ตีลูกเนี่ย
เหรอ
ตีแก่นออกเลย
แกนก็เหลือ
ตีแกนออกไปเลย
เด้เขาก็เหลือ
อ๋อเหรอ
ฮะ
เออเกดิ
ตีแกนออกก็นับลูกเหลือในมือ
อย่าตีแกนนะตีแกนเกมเลยนะเจ๊เจ๊
โอ้ย
เดี๋ยวครับอ่าเลื่อนมาครับ เลื่อนมาหนึ่งครับ
เรียกมาหนึ่งแล้ว FC นี่
อีกสองแต้มชนะ
โอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยย่า เฮ้ยย่า สวย โอ้โห ใกล้เคียง
สองครับสองครับ
เกี้ยงสองมาแล้ว
ลูกเดียวเกม
อีกลูกเดียวเกม อีกลูกเดียวเกม
โอ้ย
หนึ่งสองครับ
สอง เกี้ยงสองครับ
อีกสองตีลูกเดียวเกมนะครับ เจ๊เจ๊อีกสองตีอะดิ
ลุงผมได้ ผมมีกีฬาเล่นตอนเย็นนะลุง
เอาฮึดสู้หน่อยฮึดสู้หน่อยคุณนักทำมาเร็ว
เปตอง ตอนเย็นเลยครับ โอ้ยตำแหน่งตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งนี้มันมันไม่ค่อยวิ่ง
วิ่งมามันก็จะนึบอยู่นี่เลย
มันจะนึบเลยดูนะครับ นี่นี่นี่ดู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  เห็นไหมนั่นน่ะ
โอเค โยนมาแรงมันก็จะนึบ
นี่ครับ โอ้โหย
สวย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 
ปาดน้ำหนักลูกเกี้ยง
เอามาแล้วมาแล้วจำปาดงมาแล้วจำปาดงยัง้ไม่ยอมนะครับ
โอ ยนิดเดียว
จำปาดงยังไม่ยอมนะครับผม
โอ้โห
ต่อครับต่อมาครับต่อมา
นี่ครับ ลูกเกี้ยงเห็นไหมครับ อยู่ตรงใกล้ๆลุงเนี่ย ลูกเกี้ยง
ไปใส่ส่งไปยังบอกว่าใส่ส่งเลย
ต่อมาครับต่อมาครับ
โอ้โหเบาไปนิดนึง
ใส่ส่งห้าคนใช่ไหม
ต่อมาครับต่อมา
ห้ามใช้วินห้ามใช้อะไรทั้งนั้นใช้ความสามารถพิเศษส่วนตัว
โอ้ มันเป๋ออก
ลายมาหนึ่งเอาเว้ย
คือคือพื้นนี่เรายังไม่ได้ทำนะ FC เราเอาแค่ชั่วคราวเฉยๆนะ
เอาเลยไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ยจำปาดงไม่ยอม
มามามาหนึ่งแต้มครับ
ฮะ เหรอ
เด็กเกมนะครับ
โอ้โหย
สองแต้มสามแต้มครับ
โอ้น้องคนนี้โยนแม่นมาก โอ้โหยเหยียบลูกเกี้ยงไปเลยอะไอยเหยียบลูกแกนไปเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามอะ
ก่อนนี่สามก่อน
มาสามลูกแล้วอะ
ก่อนนะครับเดี๋ยวให้
สาม
เออ น้องคนนั้นโยนเก่งมากเลย FC โอ้โหย
ห้าแต้มเปล่า
ห้าฮะโอ้น้องคนนี้โยนเก่ง FC มีพรสวรรค์นะครับนี่น้องเสื้อเขียวเนี่ย มีพรสวรรค์อย่างมากเลย
ห้าแต้มเหรอ
หนึ่งสองสาม เฮ้ย
โอ้เขาเอาตลับเมตรวัดด้วยนะครับ วัดด้วยอ๋อเอาตลับเมตรวัดนะครับ
ห้าครับห้าแต้ม
ห้าแต้มครับผมโอ้ไม่ยอมครับ
ปาดเกมเดียวห้าแต้ม
เก้าต่อสิบสองครับเก้าต่อ
โอ้เจ๊
ปาด
สิบสองครับไม่ยอมนะครับ
นะครับ
คุณเรือคำไม่ยอมนะ
เก้าสิบสองแล้ว
เก้าต่อสิบสองนะ
ปาดนะครับ พี่น้องเอ๋ย
ห้าแต้ม
เอา
โยนทีเดียวห้าแต้ม
พูดแล้วคำไม่ยอมพี่น้อง
เออ
โอ้ปัญหาเกิดห้าแต้มทำยังไง
มันเกมกี่ลูกครับพี่นาที
สิบสามครับ
สิบสามไง
อ๋อสิบสามเกมเลย
ห้วยน้ำเที่ยงเหลือแต้มเดียวอะห้วยน้ำเที่ยงเหลือแต้มเดียวชนะแล้วอะ
อ้าวเหรอ โอ้ชิงดำแค่ลูกเดียวเนี่ย โอ้ อือหือ
โอ้
ป้า
สวยสวยสวยเข้ามาสวยนะครับเข้ามาสวย
ถ้าอยู่ข้างล่างจะสวยป่ะ อยู่ล่างมันจะบังไง
เออ
อ๋อ <laughs> โอ้โหยยิ่งใกล้เข้าไปอีกเตะแกนเข้าไปใกล้เลยคันนี้
เอาอีกหาชนะได้เหรอมึงกันเนี่ย
มาแล้วครับ
ต่อครับ ต่อครับ
ยัง
ต่อครับเฮ้ย
เอายังไงถ้าถ้ารอบนี้ได้ห้าอีกชนะเลยนะ
จะห้าชนะเลยนะ
เอาเอาแค่สี่แต้มเองนะ
เออ
กุนเรือคำต้องการแค่สี่แต้ม
โอ้ยเลยหมดเลย
แต่ห้วยน้ำเที่ยงต้องการแต้มเดียวนะครับ
เพื่อนเที่ยงไหวไหม
ห้วยน้ำเที่ยงลูกไหนลูกลายเหรอ
ลุกเรือ
ลูกลูกเลี่ยม
อ๋อ ลูกเกี้ยง
ลูกเกี้ยง
โอ้โห
โอ้สุดยอดครับเปลี่ยน
ปาด
เปลี่ยนเปลี่ยน
อันนี้คนตีครับนู่นน่ะคนตี นี่คนตีออกนะครับ เนี่ย
ไม่ได้เกมนะครับ เข้าไม่ได้เกมแล้วนะครับ
คนตีออกอะ
เข้าไม่ได้เกมเลยนะครับ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ย
เอา
ลูกลายยิ่งใกล้เข้าไปอีก
เอาไม่ยอมนะครับคุณเรือคำไม่ยอม
โอ้โห พี่น้องเอ้ย
ห้วยน้ำเที่ยงว่าไง
นะครับ ยิ่งใกล้เข้าไปอีกอะ ตีออกโอ้ยตีไม่โดน
ครับ
เขาเอามาเนี่ย
ลายหนึ่งแต้มครับ
เอาลูกพี่เข้าเข้าเข้า
อืม โอ้โห
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ดังครับหนึ่งลูกดังอยู่
หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่หนึ่งแต้มอยู่
หนึ่ง โอ้ แรง
หนึ่งครับ
ยังดึงอยู่เหมือนเดิม
นี่นี่นี่ตัวเก่งครับ นี่ตัวเก่งมาแล้ว
ยอดน้องลายมาได้
โอ้โหสวยปาดเห็นไหมครับตัวเก่งอะ
สองแล้ว
เดี๋ยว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 
สองลูกครับ
สองครับสองครับสองเมตร
สองลูกครับ
สอง
เอาแล้วสิบเอ็ดต่อสิบสองเอา
ผม สิบเอ็ดต่อ
ป
แล้ว
สิบสองเอาเร็ว
าด
เอาแล้วคุณ
ลูกเดียวชนะไม่ได้ FC ตีตื้นมาจนจะได้ชิงอะ
ครับผมหลังจาก ตามมาห่างสี่ต่อสิบสองนะ
นะครับ
ไม่ยอมนะ ไม่ยอมนะ
ไงลายเดิมนี่ไงเออ
โอ้โหตำแหน่งสวยงามนะครับ โอ้ยเปิดมาก็โอเค
มาครับเพื่อนมาครับ
สวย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 งาม นี่โอ้โห
เอา
ลูกเกี้ยงติดเลยครับ
เอาน้ำเที่ยงติดเลย เอาดิเอา
ติดเลยเนี่ย ติดแกนเลย
ตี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 อย่างเดียว
ลูกเกี้ยงติดแกน FC
โอ้
โอ้โห ตีออกไปเองนู่นน่ะตีออกไปแล้ว
เอา
ลายมา
ตีออกไปแล้ว โอ้โห ตีออก ตีลูกนี่ออกอะ
อ้าวสวยเข้าสวยครับ
โอ้ยตัวมันว่ะ
โอ้โห ไล่บี้กันเลย FC
เอา เอาลุ้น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 
เมื่อกี้เนี่ยลูกเกี้ยงติดเลยนะเขาตีออก โอ้โห ส่งไป โอ้ยเกือบส่งไปใกล้
ต่อครับต่อครับ
ห้วยน้ำเที่ยง ห้วยน้ำเที่ยงเหลือแค่แต้มเดียวนะ
ขาดลูกเกี้ยงนะครับ ลูกเกี้ยงจะตีได้ไหม
จากสิบสองต่อสี่นะ
สุดยอดห้าแต้มตอนนั้นน่ะ
ต่อครับ
กดดันมากเลยนะครับ
เดี๋ยวครับ
อ้าวหมดแล้วทีนี้อ้าว
เรือหมดยังครับเรือหมดยัง
เหลือลูกเกี้ยงอีกลูกหนึ่ง
อ้าวเหลือ เหลือเล็กนึงเหรอ
เข้ากันแล้วนะ
โอ้ย
ลายแต้มชนะครับ
จำปาดงจำปาดงแต้มเดียวชนะนะ เอานิ่งๆนะ
สิ่งแล้วนะ FC นี่
ตอนนี้ได้แต้มเดียวได้แต้มหนึ่งนะอีกแต้มเดียวนะ
แต้มเดียวชนะเลยครับ
เล่นใครตัวนี้
เอ้ยคุณเลยครับ
อ่า
เอาคุณแล้วครับอีกแต้มเดียว
บุรการแต้มเดียวชนะครับ
คุณแล้วครับต้องการอีกแต้มเดียวนะครับผม
โอ้ยเบาไปนิดนึง
เพิ่มน้ำหนักอีกนิดนึง
โอ้ย
อีกแต้มเดียวครับ อีกแต้มเดียว อีกแต้มเดียวชนะนะ
นี่ นี่มือโยน มาแล้วครับ มือโยนมาแล้ว
โอ้
โอ้ย
ยแต้มเดียวสิบสองต่อสิบสอง
โอ้โหสิบสองเท่าชิง้ดำ
โอ ย ตามมาทันจนได้นะครับตามมาทันจนได้นะ
ปาด อีกลูกเดียวครับ
จาก จากแต้มสี่ต่อสิบสองมาถึงสิบสองต่อสิบสองได้นะ
เก่งเนาะ
โอ้
โอ้โหตำแหน่งก็สวยอีก
นะครับกดเรือคำไม่ยอมห้วยน้ำเที่ยงนะครับผมเนาะ
นะ นี่ครับ อันนี้มือมือโยนนะครับ มือโยนลูกแรกครับ ลูกเปิดนะครับ
อ่า
โอ้ ใกล้เคียงสวยงามสวยงาม
ใกล้นะครับ ถือว่าเข้ามาลายสวยนะครับ
นะ
ผมลายสวยนะ
ต่อครับต่อครับ เอาแล้วกดดันแล้วครับ
นี่ครับ
กดดันแล้วห้วยน้ำเที่ยง <laughs> นึกว่าจะได้กินงานสบายสบาย
โอ้ย
ต่อมาครับต่อมา
อ่านะครับห้วยน้ำเที่ยงเริ่มกดดันแล้วนะ
ยังครับ ยังห่างกันเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังชิงกันเลย โอ้โหถ้าเตะลูกเกี้ยงไปได้นี่งานเข้าเลยนะ ถ้าเตะลูกเกี้ยง
สองสามสี่สี่ลูกแล้วครับห้วยน้ำเที่ยง
ถ้าเตะแกนมันเข้าไปใกล้นี่งานเข้าเลยนะ โอ้โห ไม่พอนิดเดียวอะ่ะ
ไม่ได้ไม่แพ้ไม่ได้แพ้
โอ้เอามาแล้ว โอ้ย
เอ๊ะคุณเลือกคำชนะไปแล้วครับผม
อ๋อลูกกี้อ๋อหมดแล้ว
ยกตรงนี้เลยนะครับเอาต้องการแค่แต้มเดียวครับผม
อ๋อ
ต้องการแค่แต้มเดียวนะครับโอ้
ปาด
แม่แม่สุดยอด
เอ
เดี๋ยวครับ
นี่นี่นี่มือตีครับมือมือตีครับ น้องมือตีนะครับ นี่
ยังนะครับยังเหลืออีกเกมแก้มือนะครับเปลี่ยนลูก
น้องเสื้อเขียว น้องเสื้อเขียวนี่ครับ มือโอ้โหน้ำหนักสุดยอดมากๆ นะอนาคตรุ่งเลยนะครับ
สองเกม มันต้องเปลี่ยนลูกเพราะว่าลูกเลื่อมอะมันเสียเปรียบเพราะว่าลูกมือมันเลื่อมกติกากติกา
นะพรสวรรค์ นะครับ
โอ้ยไม่ไม่เป็นไรแม่ลูกไหนก็ได้
FC ผมพามาดู
เออ
ผมพามาดูลูกเปตอง
ต้องเวลาหมดยังแป๊บเดียว
โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย หนัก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 เหมือนกันครับ มันไม่ได้เบานะ FC มันหนักอยู่นะครับ
เกมนี้คือความชนะชนะเลย
นะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเขาจะมีลูกเกมแก้มืออยู่นะครับอืมอ่าอ่ามาดูเกมนี้ครับ มาดูเกมนี้ครับจะดูเกมนี้ครับ
ถ้าเอวไม่ดีคงบ่มีมนต์โอมแล้วนะ
ดูครับ นี่ครับ
เพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงกันเพลงกับเสียข้างพ่ออยู่เพลงนั่นแหละ
อยากให้อยากห่วงมันดิถ่าย TikTok ไงสองคลิปแล้ว
ฮะ
สองคลิปแล้ว TikTok
สองบอกอุ้ยลืมลงว่ะ โอ้ย
แบตแบตลำโพงก็หมดนะทุกคน
เด็ดไปครับลุงเอาเลยครับลุง นี่ครับลีลาลุงนะครับ นี่คือลีลาลุงนะครับลีลาแบบแรปเลยนะครับแรปเตอร์แรปเตอร์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดึงดาวนะดึงดาวดึงดาวเอ้
โอ้โห โอ้โห
ย
ยโอ้โหยยะโอ้ยมาเต็มทุกช็อตจริงๆเยอะเยอะเลย ไปเลย เอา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 โอ้โหเกมครับอืมโอ้โหยยายสนอนใช้มือฟาวฟาวฟาวยายสมอนฟาวครับใช้มือ โอ้ลีลาครับลีลาครับ ดูแต่ละขั้นนะครับ โอ้โหย พี่น้องเอ้ยดูลุงพลครับ ใส่กางเกงยังไง เอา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 นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับลุงนะครับ ห้ามใช้มือด้วย ใส่กางเกงแบบไม่ต้องใช้มือนะครับ ลุงพลนะครับ ติดส่งยีนครับ ติดส่งยีน ของลุงติดกางเกงยีนนะครับ ลุงเอาก้นถูเลยลุงเอาก้นถูเลย เอาก้นถูเลยลุงมาติดกางเกง
ยายสมอนใช้มือ ใช้เห็น
เออลุงติดกางเกงยีนข้างหลังติดข้างหลังลุงข้างหลัง ถูเลยลุงเอาก้นถูเลย ข้างหลังข้างหลังโอ้ยข้างหลังข้างหลังด้านละด้านละแล้วเอาเลยเอาเลยถูเอกถูเอกถูเอกโอ้ยโอ้ย
ดูย่าชิดูย่าชิ
ฟาวยายสมอนนะหลายค่ะยายสมอนใช้มือบ่อยแล้ว ฟาวออกเลย ฟาวแล้ว เออ
เลยสามคนออกครับเธอครับ
ครับเอาไหมเอาไหมเหลือสาม
ออกก่อนเลยสามคนสามคน
อ่าเหลือสามครับ เหลือสามเอออ่าแม่พีเป็นง่อยบานี่ FC เอ้ยแม่พีเป็นง่อยแล้ว เออเอาเออเอาเอาเอาลุงก็ลีลาดูนะดูท่าเอาโอ้ยเนาะโอ้ย โอ้ย FC เอ้ยนู่นน่ะ โอ้ยนะอ้าวอ้าวอ้าวเออ โอ้ย ถูครับถูอ้าวจนพื้นปูนสมดแล้วครับอ้าวโอ้ย ติดก้นอย่างเดียวลงกางเกงยีนอย่างเดียวข้างหลังเร็วๆเร็วๆข้างหลังข้างหลังอย่างเดียวข้างหลังอย่างเดียวลงอะข้างหลังลงเอาข้างหลังข้างหลังอ่าข้างหลังข้างหลังลงข้างหลัง เอาข้างหลังเร็วๆลงข้างหลังอย่างเดียวข้างหลังข้างหลังโอ้ยอ้าวแม่พีเป็นง่อยอีกแล้วอ่าเออ ยาวแล้วลุงนู้นหน้าไปถึงนู้นแล้วนะครับ โอ้ ได้แล้วได้แล้วลุงเสร็จแล้วนะครับ ลุงเรียบร้อยแล้ว หลุดแล้วนะครับ หลุดสะโพกมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สุดยอดครับ
อ่านะครับ แม่พีเป็นง่อยจนน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะครับ
บ้าคอยทายเวลาแล้ว
เออเออ
ไปต้องยุบเลย
ใครชนะ
ลุงแหละ ลงลงลง
ลุงครับ ลุงชนะครับ ลุงชนะเลยสะโพกขึ้นมาแล้ว แม่พีต้องไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเอาเป็นง่อยเลยใส่กางเกงตัวเดียว
ป้าป้าชูมือชูมือ
อ่าชูมือผู้ชนะ ชูมือผู้ชนะ
แกให้รางวัลด้วย
เรียบร้อยครับ
ชูมือชูมือ
โอ้โหนะครับ ที่ปีที่สองครับ
ที่หนึ่งที่สองแม่พี่นะ ที่สามก็ย่าชินะครับผม
อย่า แม่ดาแม่ดาที่สาม
ครับบ่
ที่สามแม่ดา แม่พีที่สองแม่ดาที่สาม
โอเคนะครับ กิจกรรมสนุกๆนะครับผม
นะครับ โอเคครับนะครับเอซี